เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับผมมาดูทีมที่ผมใช้ผ่าน mission ที่หกนะครับเป็นด่านเอ่อเขาเรียกว่า Supreme นะครับของ Movie Edition นะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ด่านนี้ยากพอสมควรนะครับเดี๋ยวให้ดูต้องบอกว่าตอนที่ผมเล่นเองเว้ย เออต้องบอกก่อนว่า mission ที่ใช้ผ่านคืออ่า Resurrected นะครับผมเป็นไอ้พวกนักรบแบบจะพูดยังไงดีวะมันก็พูดยากเนาะผมลืมไปแล้วมันชื่ออะไรเอาเป็นว่าเป็นทีมทีมนี้ไอ้ที่ประกอบไปด้วยจอมมารบูอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีโบลี่ผสมไปด้วย นะฮะก็พยายามจัดทีมให้ได้แบบผ่าน mission ที่สุดแล้วนะครับผม ไปเล่นนอกรอบแล้วก็แบบ ไม่คิดว่ามันจะผ่านอ่ะเพื่อนเข้าใจว่าคือแบบเฮ้ยผ่านเฉยเลย เออต้องบอกว่าผ่านแบบยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยผ่านเลยก็แบบเอาผ่านแล้วหรอ อะไรประมาณนี้เนาะก็ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับในแบบที่อัดคลิปจริงๆเลยนะครับผมสำหรับทีมทีมนี้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูเพราะว่าผมใช้ทีมนี้ผ่านนะครับแล้วก็มีตัว อ่าฟรีด้วยหนึ่งตัวแล้วก็ตัวยุคเก่าเนี่ยครับต้องบอกว่าตัวยุคเก่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยผมก็มาเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าว่าด่านจริงมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วต้องบอกว่าด่านนี้แม่งตึงจริงๆครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ทันพร้อมเลย คือความยากของด่านนี้คือแม่ง ตีเราเยอะมากๆเพื่อนมันจะมีไอเด็กนรกสองคนแล้วก็วีเดียวที่แบบตีเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรกันหน่ำเลยเพื่อนๆกันหน่ำอ่ะเออ ไม่รู้มันจะตีอะไรนักหนานะครับแต่ตีแบบกันหน่ำไปเลย <laughs> เออค่อนข้างแบบน่าเบื่อนิดนึงนะ โอ้โหแล้วแบบ อะไรวะเนี่ย <laughs> ทีมผมนี่คือแบบแปลงร่างรัวๆมา เนี่ยเนี่ยมันจะมีไอ้พวกแบบนี่ไอ้พวกน่าเบื่ออยู่เนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับดีนะโบลี่เราขึ้นเออแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งรู้เว้ย ว่าโบลี่สองตัวกด Active Skill ได้นะครับสองตัวเลยถ้าของเพื่อนของเราอ่ะอันนี้ผมเพิ่งรู้นะก็เออเล่นมาตั้งนานนะกูเพิ่งรู้เนี่ยผมก็มาครับลุยเลย ก็อันดับแรกนะครับ ไม่ว่าทำเพลงเนาะอัดโปรเทนก่อนครับ แล้วก็อันนี้ดีเดลนะยังผมยังไม่ใช้ Active Skill นะผมรู้สึกว่าเก็บไว้ใช้ได้นะครับยังแบบขออีกนิดนึงต้องใช้คำนี้ว่าขออีกนิดนึง ขอนิดนึงนะคือแบบมันยังเหลืออีกหลายตัวมันไม่ได้แบบว่าตัวเดียวเลยครับเราต้องกะให้ดีนะผมว่าการกลางการอะไรวะพูดอีกขัดอาร์ตกลางอาณาเขตของโบลี่ไม่สำคัญมากๆนะครับพูดลงไปแสนสามครับ อะไรวะน่ะ โอ้โหเมื่อกี้ผมโดนแบบกันหน่ำไปเลย ผมกะจะใช้กลางอาณาเขตอะเมื่อเจอโกโกอะไรล่ะโกฮังนะครับเออผมกะใช้ตอนนั้นอะผมว่ามันมันมันน่าจะเริ่มใช้ได้แล้ว แต่ขนาดแรกผมมองว่ายังไม่ถึงเวลาเพราะว่ามันมันเสียเวลาดิ มันสามตัวเพื่อนเราต้องเสียเวลามาสู้กับพวกมันอะ ผมว่ายังไม่คุ้มเนาะที่จะกลางอาณาเขต อืมไป สวย ดูเลือกกลับมาครับ โอเค อันนี้ก็ ลุ้นสตันเหมือนเดิมเนาะสตันทางด้านของ โกเทนเหมือนเดิมเขาเอาให้ได้นะครับ อืม อืมเอาไป เอาโกเทนโดนสตันเหรอผมลืม เวนแล้วแล้วกูสตันตัวเดิมด้วย โอเคถ้ามันใช้ทำให้ตายอย่างนี้ผมสบายใจแล้วครับ หลบโชยหนึ่งทีไปโบลี่ เอาหน่อยเว้ยเพื่อน ความหวังของโลก ไปยัง อีกทีนึง สวย เอาเลย เอาอีกครั้งให้มันตายไปตัวหนึ่ง ไปเยี่ยงอีกทีไหมเสียดายไม่ตีอีกทีหนึ่ง ไปครับ อีกตัวหึงว่าจะอีกทีหนึ่ง เท่าไหร่วะ อู้สามหมื่นจิ๊บจิ๊บโอเค แล้วอันนี้อะไรอ๋อบูบูบู มาครับ ได้มาก็ต้องใช้หน่อยนะบูอ่ะ บูมีตายเกิดใหม่นะฮะ โอ้โหแล้วดูแบบ อันนี้คือมึงไม่ติดสตันอะไรใช่ไหม <laughs> อ่าผมเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมจะสตันตัวเดิมเอ้ยอย่าเพิ่งเฮียมาติดสตันกูลืมดูอีก แม่งเลย ผมก็นึกว่ามันหายไปแล้วเว้ยเมื่อกี้ บ้าจริงเชียว อ่า อ่ะย้ำไอ้นี่แล้วกัน ลืมอีกแล้ว โอ้โหโคตรแรงเลยแสนแปด โหโดนไปแสนแปดเจ็บแล้วเพื่อนบอกเลยมันแรงจังว่าวีเดียวตีแรงจังอะ เออวีเดียวตีแรงมากครับ ตีแรงเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่เข้าไงเราเรามีลด damage อืม ไม่เข้าเลย <laughs> ไม่เข้าเลย อุ้ยตีไม่เข้าเว้ย มาดิ โอเค ไปเลยโบลี่ โบลี่ผมแปลงร่างแล้ว อ่า เดี๋ยวนะไอ้นี่มึงโดนอีกไหมเนี่ยโอเคมันโดน stun อยู่นะกูจะได้ไปตีตัวอื่น อ่าถ้ามันโดน stun อย่างนี้อยู่ใช่ไหมฮะ เราซัด วีเดลดีกว่าวีเดลมันมันดูค่อนข้างอันตรายเนี่ย อืม แล้วก็อันนี้ซัดโกฮังเอ้ยซัดครั้งเลย อืมซัดเลย หลบหนึ่งทีกันงาบีเดลมันเอาแย้ว อือ ยี่สิบเอ็ดล้าน อืม โอ้โหไม่ติดตันวะ งามไส้เลยเพื่อน โอ้สามสิบเจ็ดล้านตายไหมมาดูนะครับ มีสิทธิ์ตายได้เลยนะสำหรับตัง ตายก่อนเลยหนึ่งตัว ไม่ตายโอเคตายแล้ว อืมตายแน่นอนครับทรงนี้ โอเคสวย เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องโบลี่โคตรคึก ปื้อ อืมบัวเลย เอาหน่อย เออที่ โอเคบูเขียวผมแปลงร่างครับ โอเค อ่าผมว่าน่าจะปิดเกมได้นะครับ อ่าสตันไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทรงนี้ครับอืม ย้ำเลยย้ำเลย ย้ำเลย มาดิ มาดิ โบลี่ผมติดเกิดตายแล้วเกิดด้วยนะ save เพื่อนได้นะโอ้โห ทำไมกูโดนแรงจังวะ มันเป็นที่ตัวผมนี่แหละผมไม่โดนคนเอาเลย เฮ้ยสวยแล้วไม่ติดสตันแล้วอะ อีกทีนึง อีกทีนึงสวย ต่อย เออตายไหมน่ะ ไม่ตายเว้ย บัวมันตายดิ <laughs> คิดแต่ว่า เออ เอ้าไม่ตายอีก กูเลยจะเชื่อกับมึงจริงๆ แม่งไม่ตายครับ เออ อ่าหืม คือบีเดลไม่ตีเราแล้วเราซัดเลย ตั้งหัวบีเดลมาเลยครับ ด้านนี้อ่ะโอเค อือแสนสี่ แรงมาก แต่ดีนะเรามีบูครับบูมันรีเลือดไงทีนี้เลยอมตะเลยอะ โอเคโดนตันเรียบร้อยครับ จบตัวปัญหาเนาะ จบตัวปัญหาเนาะ อืม โอเคผมจะได้กางอาณาเขตแบบสบายใจแล้วทีนี้ เสร็จไปหนึ่งตัวครับ สองตัวเรียบร้อย ตายไป โอเคครับผมเรียบร้อยครับ มา โกหัง ที่จริงใจ โอเคครับเปิดอาณาเขตเลยหลากัน ไอ้ยื้อ บอกเลยว่ารอบนี้ได้แน่นอนครับ เปิดยาวๆไป มึงจะหัวเราะทำไมเนี่ยมึงยิงเบามากเลยเพื่อน แต่ต้องเปิดนะ โอเค อ่ายังไม่ต้องใช้ ไอ้นี่ก็ได้เนาะผมดูทรงและน่าจะได้อยู่นะครับ น่าจะไหวอยู่ ป่ะ เพราะเรามีกลางอาณาเขตอยู่ด้วยเราไม่น่าตายนะครับ อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน โกหังเอาไปเลยเหรอเฮ้ย อะไรวะ ตายไปเนี่ย มีตายเกิดใหม่นะเว้ยแต่ไม่น่าตายหรอกโอ้ยแสนเดียว มึงโดน อืม เฮ้ยมันไม่ได้การลดความป้องกันหรอมึงโดนแน่โกหังกูบอกเลย ไปยัง โอ้ยโบลี่ติดขี้ อืมโบลี่ติดขี้ไปดิ หลบโทรไปหนึ่งทีปั๊บหลบมันอ่ะสิบล้าน เอาเกาะไม่ลดแบบเกาะเกาะรถแบบนี้มันเรียบร้อยครับผมบอกเลย ผมบอกเลยนะเรียบร้อยแน่ๆครับทรงนี้ อืม แปลงร่างเลยดีกว่าบูเรา เฮีย เรียบร้อยแตก อ่าสีม่วงล้ากันไปลุย โดนที่สองล้านครับ เต็มเหนียมไปเลยเพื่อน โดนโอ้โหบอกว่าโดนแน่ๆเออ แต่ขี้ไหม โอ้โหไม่ขี้ครับ ไม่ยอมขี้แต่ไม่เป็นไรคันนี้ก็เจ็บแบบหนักๆแล้ว อีกทีนึง สวย ตีขี้ตายเลยขอร้องโบดี้ เรียบร้อยโคตรแรง แรงมาก โอเค ไม่เข้ากับพวกอีก อ่าแต่ก็ไม่น่าตายนะ จากรูปการ อืมผมยอมอย่างนี้ดีกว่าวะ เออเอ้ย บูมันจะแบบไอ้นี่อะไรกับใครไหมอ่าบูก็ได้ อ่ะบูก็ได้ คือเราชนะสีผมว่าเราไม่น่าแตกหรอก อืม เออโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อืมบูสแต็กไปเยอะลูก สแต็กไปเยอะลูก ถึงสองล้าน ไปคีไปอีกที มา นายจริงทำให้ตามมาดิ โอ้โหไม่กล้าดีกว่า ไม่กล้าดีกว่ามันจะทำให้ตายใส่โบลี่ไบโอผม อืมแต่ผมเชื่อโบลี่ไบโอผมถึก ผมเชื่อมั่น เชื่อมั่น แตกได้มาดูกัน โอ้โหไม่เป็นไรครับถึกไงล่ะ อุ้ยแล้วอาณาเขตหมด เราเราไม่คิดจะเก็บกลางอาณาเขตเราไว้ใช้กับตัวอื่นบ้างเหรอวะ อืมใช้เถอะ เพราะว่ามันเหลืออีกล่างหนึ่งแต่ต้องใช้ครับใช้ไปก่อนเดี๋ยวใช้ไอเทมด่านหลังๆเอา <laughs> เออ แม่งต้องเมเนจดีๆ อืม โอ้ อ่า มันจะถึงห้าไหมมันก็ไม่ถึงอยู่ดีนะ ผมดูทรงแล้วเนี่ย โอ้ยมันยากอย่างนี้ อืม อืม อีกเธอหนึ่งน่าจะจบได้ครับ ผมมั่นใจว่าอีกเธอหนึ่งจบได้เนาะแล้วก็ติดโดคังโหมดไปเลย อืมไม่งั้นก็ต้องลุ้นลุ้นโบลี่ตัวเนี้ยไปติดที่สามรอบ อันนั้นมีสิทธิ์จบในเธอเนี้ย เนี่ยติดที่ไปเลยสามรอบ อุ้ยได้ไหมมาดูกัน โอ้แต่บูเด็กผมแม่งชี้ไม่ถึงเลยดิเซ็งมา อีกทีนึง เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่อง เฮ้ย มาครับ มาดิครับ เอาไปเลยละกันโดคังโหมด ตายไปซะเพื่อน เออ ตายไปซะเพื่อน ตายซะมึง เออ อะไร มาลงมาใช้กดโชว์ดิ ตัวนี้ แตก <laughs> กูแตกมาดูครับ อย่านะวุ้ยไม่ตายหรอกมั่นใจ อูกาอาณาเขตเราก็อยู่ สิวสิวหน้าแสนเดียวไอ้น้องมึงโดน
本気を見せてやる。
บอกเลยว่ามึงโดนแน่ๆดอกนี้เจ็บ เอาเวนกดพลาดนะ
全力でいくぞ。
กดพลาด อืม โอ้โหนิดเดียวเอง เบาจัง เดี๋ยวเจอนี่เดี๋ยวเจอบู เจอบูหกไปหกแสนครับ ตัวนี้สแต็กด้วยครับ เฮ้ยมันโดนลด attack ได้นะ แต่ผมมีว่าตัวลด attack อะ ไม่เข้าบอกเลย ตีบูผมไม่เข้า โอ้โหไอ้น้อง น้องไปสิบสามล้าน โคตรแรง เฮ้ยเราแบบเราซัดเลยปะ เราซัดเลยดีกว่า เราซัดเลยเพื่อน เฮ้ยเราว่าไม่น่าตายหรอกผมเชื่อไม่ตาย ศรัทธาดิวะ เออศรัทธาดิวะโบลี่ เออ ศรัทธาเท่านั้นครับที่จะครองโลกไอ้ เอ้า ลืมเหรอ กูลืมน่ะ โอ้โหมาถึงมันเอาเลยว่ะ ไม่ให้ได้เตรียมใจอะไรเลยตายไหมมาดูกันครับ แม่ เรากด active skill ไปแล้วด้วย เฮ้ยสองแสนเองไอ้น้อง เบาหยอง โอ้มึงตีเบาจังอะ โอ้จบแล้วเพื่อน ไม่แต่ตีไม่แรงก็ได้นะไอ้ตัวเนี้ย โอ้ โกฮังบีทอะเวอร์ชันโบลี่มึงรู้จักเปล่าเอาไปห้าสิบสามล้าน แตกไปโกฮังมึง เฮ้ย ไม่นะ เออแบบนี้สิเพื่อนเพื่อคุยกันรู้เรื่องหน่อยโอ้โหจะเสียฟรีแล้วนะ โอ้ สบายสบายหลบโชยหนึ่งทีเป็นไงหลบโชยหนึ่งทีจะล้อมไปดิ อืม เอาไปสี่ล้านสาม เออ เต็มเต็มโอ้โหไม่เข้าเลย <laughs> เฮ้ย เจอนี่หน่อยเป็นไง นี่แหละทีเด็ด บอกเลย เรียบร้อย ถึงแม้บอทมันจะไม่ใช้ละให้เราใช้ไอเทม แต่บูเราจะใช้โว้ย ล้อไหมครับ เรียบร้อย แตกสลายไปเถอะมึง เป็นไงแน่นอนจับตัวเนี้ยอย่างชอบ จะ no item ได้หรือเปล่าครับมาดูครับ ได้เยอะล่ะเพราะว่าเรามีตายเกิดใหม่ โอ้ถึกชิบเป่งเลย <laughs> ไม่มึงถึกจังล้างอ่ะ นี่มึงโดนไปสิบเอ็ดล้านแล้วมึงยังไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกเหรอโอ้โห โบลี่เอาดิ โอ้ย มันมันถึกจังวะ อุ้ย ถึกเกินไปไหมมึง แต่จบแล้วครับน่าจบแล้ว หลบโทหนึ่งที เฮ้ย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  เฮ้ยแตกสลายว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใส่จะ no item ไม่ได้แล้วเพื่อน โอ้โห แม่เจ้าไม่น่าไปด่ามันเลย สงสัยผมจะ no item ไม่ได้แล้วว่าผมต้องใช้ item แล้ว เฮ้ยเก่งจังวะ สวยแล้วประมาทปะเนี่ย เอาแล้วเพื่อน ที่เป่งแล้วครับ ต้องใช้แล้ว เราประมาทไปโอ้โหเกือบล้านนะ เราประมาทไปครับ ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายไหมมาดูนะครับ อืม อืม โอ้โหจะ no item เราหลอดซะหน่อย เฮ้ยอีกทีนึง ไอ้เหี้ย จบเลยครับอด no item เลยนะ นิดเดียวเอง เรียบร้อยครับโอ้จบแล้ว ความฝัน no item เรา <laughs> ติดประมาทไปนิดนึงครับผม มันไม่ตายนะมันถึกชิบเป่งเลย แต่ว่าที่เราถึกนี่เราอยู่ในกลางอาณาเขตสินะ เออ เรียบร้อยนะครับผมก็ เอ่อไม่ต้องตกใจนะที่ผมใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปอะผมแบบหิวข้าวเว้ย ก็เลยแบบพักก่อนแล้วก็ไปกินข้าว <laughs> ก็เลยมาอัดต่อนะเออแบบหยุดเวลาไว้ก่อนแล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ก็อย่าไปสนใจเวลาแล้วกันนะหิวข้าวเนี่ยแล้วรวมกับแบต iPad ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ยิม นะครับผมก็สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้แต่แบบมันก็ต้องใช้ตัวใหม่อยู่ดีนะเออ คือมันต้องใช้ตัวใหม่อยู่ดีนะถ้าไม่ใช้ตัวใหม่เนี่ยอืมมันก็ค่อนข้างตึงนะครับส่วน ตัวอันนี้ก็เป็นตัวเก่าหมดเลยนะครับผมผมว่าคีย์หลักอยู่ที่โบลี่สองตัวเนี้ย ของเพื่อนของเรานะครับก็เดี๋ยวลองเอาไปปรับแต่งดูอาจจะเป็นทีมบูล้วนก็อาจจะผ่านแต่ก็อาจจะ ตึงมือหน่อยนะครับเพราะว่าบอสมันตีแรงเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะโกหังตัวท้ายทำให้ตายพลังขึ้นเต่าแรงมากๆต้องหาตัวที่แท้งได้ดีๆไปหน่อยนะครับผมประมาณนี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม